สวัสดีครับ วันนี้น้องนทีกับพี่ตะวันจะพามาชมบรรยากาศ
ท้องทุ่งนา
วันนี้อากาศดีดี ลมพัดเย็นสบาย อากาศไม่ค่อยร้อนครับหน้าที่มาให้อาหารบัว เอาหญ้าให้มันกินวัวกินใหญ่เลยดูสิน้องลายแดงน่ารักจังแสดงหน้าที่กับพี่ตะวันก็มานั่งตกปลาแล้วก็ไม่ได้หรอกครับตอนนั้นที่จะพามาดูเห็ดไม่รู้เห็ดอะไรเกิดขึ้นเต็มเลย
ครับ
ไม่รู้เห็ดเบื่อหรือเห็ดกินมีแต่ดอกใหญ่ๆทั้งนั้นเลยเก็บมากางไปร่มน่ารักดีครับต้นข้าวสีเขียว
อืม นี่นะที่
ในน้ำมีปลาในนาก็มีข้าวนี่แหละครับบรรยากาศบ้านนอก อากาศดีที่สุดเลยนี่ครับต้นไม้นา ออกดอกเต็มเลย เสร็จแล้วนะที่กับพี่ตะวันก็นั่งดูทุ่งนาลมพัดเย็นสบาย ว่าจะนอนแม่ก็เรียกกลับบ้านซะแล้วก็เลยต้องรีบกลับบ้าน เพราะว่าบ้านไม่มีใครอยู่ ก็เลยต้องรีบกลับครับว่าตากับยายไปเกี่ยวหญ้าอยู่หมู่บ้านอื่นนู่นครับพี่ตะวันยืนรอกลับบ้านแล้วเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศทุ่งนาสีเขียวนะครับ
ท้อง
ท้องฟ้าก็สวยสวยฝนตกอยู่นะครับตัวในทุ่งนาก็ไม่มีน้ำเพราะมันตกไม่บ่อยครับเถียงนาอาตานอนนาคนเดียวนอนเฝ้าบัวนอกเดี๋ยวมีคนมาขโมย เดี๋ยวนาทีจะให้ดูระยะทางจากนาไปถึงบ้านนาทีว่าจะไกลแค่ไหน ไปดูกันเลยครับ มืดมืดเหมือนฝนจะตกเลย ระหว่างทางเหนือนาทีกับพี่ตะวันอย่าร้องเพลงให้ฟังมาฟังกันเลยนะครับ ให้เจ้าลอยอ่องลองเคียงกันลองกองกับเขาอยู่เทิงสวรรค์ มาวัด เฮิงพาน
ร้องอะไร
ตาเฮาได้ฝันแต่ แต่รักวันไหนเด้อ
<laughs> อะไรลูก
ไม่ได้
ฮะ
อาอาน้ำเสียงเพลงเสียงนกกองหัวจุกมันเล็ก
เสียงนกขุงหัวจุก จาก
จอกคลิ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 กจอกคลิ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 ก
จาก
วิกวิกนานเกินไปแล้วลูก
คลิกคลิกคลิกแหวงเสียงดังอย่างเป็นเจ้าของ
เรื่องอย่างเป็นเจ้าขอ ง
จึงได้เยัง
งาน นอนไม่ยัง ฟังเสียงพิมพ์ชายของ
ฟังเสียงพิมพ์ชายของ
อะไรต่อ ไม่รู้
ร้องไปร้องมาก็ถึงหน้าวัดแล้วครับ เป็นไงล่ะเสียงนาทีกับพี่ตะวันพอไหมครับ
แม่หัวเราะจนท้องแข็งเลย
พูดไปพูดมาใกล้ถึงบ้านแล้วครับครับบ้านใกล้วัดของแท้เลยหน้าบ้านก็เป็นกำแพงวัดและตอนนั้นที่ไม่เคยเห็นผีซักถึงบ้านแล้วสวัสดีครับ